พูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับผมที่มาร่วมงาน
ก็ หกสิบห้า ปีกับ ยู เอ็น ที นะครับ Rock and Run นะครับ ก็เจอในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปีหน้านะฮะ
ครับผม
กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ยังไงก็มา ร่วมกิจกรรมกันเยอะๆ ถ้าถามถึงกิจกรรมนี้ โอ้โห ผมว่า พี่ๆบอกไปหมดแล้วนะ ทั้งอาหารการกินความปลอดภัยสนาม ทุกๆอย่างก็ดูแลเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าได้ทีมมืออาชีพมาทำงานนี้นะครับ แล้วก็ร่วมกับ โอ้โห ร่วมกับของ ยู เอ็น ที ด้วยนะครับ ผมปลอดภัย แล้วก็พาครอบครัวมาได้ด้วยนะ เด็กๆมีเสื้อวิ่งเด็กอะผมเพิ่งเคยเจอเหมือนกัน เพราะปกติไปงานอื่นๆมาก็เด็กใส่เสื้อปกติแล้วก็วิ่งตามคุณพ่อคุณแม่ไป ครับผม
งานนี้เป็นกิจกรรมที่แบบมีการทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่เอรู้สึกไงบ้างครับ
ใช่ครับก็ทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิของรามาธิบดีด้วย สร้างตึกของโรงพยาบาลศิริราชนะครับ ผมก็เพิ่งไปมาเหมือนกันก็ตึกเก่าก็ทรุดโทรมหมดแล้ว แล้วตึกเก่าถ้าใครเคยไปนะ ตึกเก่าที่ที่ที่เขารีโนเวทกันอยู่อ่ะ เคยขึ้นไปตึกนั้นอ่ะ เก่าทรุดโทรมแล้วก็ห้องก็เล็กมากๆนะครับ ก็แต่ในตึกใหม่ส่วนใหญ่ก็จะแยกเป็นเอกชนไปนะครับ ก็จะคนละราคาผมก็รู้สึกว่าถ้าเรามาดูแลให้กับประชาชนทั่วไปให้ได้ทั่วถึง ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแล้วเป็นกิจกรรมของ ยู เอ็น ที ที่ได้เห็นมองมองเห็นถึงว่า ว่าอยากให้ ซี เอส อาร์ อยากให้กับประชาชน อยากให้กับทุกๆคนได้รับการดูแลรักษาเท่าเทียมกันครับ
งานนี้มีวิ่งห้าโลสิบโลพี่เอคิดหรือยังครับว่าจะวิ่งกี่โลดี
ก็ต้องดูว่าวิ่งอันไหนแล้วได้ทองกลับบ้านเยอะที่สุดอะครับ
เออ
ต้องดูตรงนั้นนะครับ
มีมี
วิ่งสิบโลครับ โอ้
สิบโลใช่ไหมพี่วิ่งสิบโลใช่ไหมมีทริคแนะนำไหมครับสำหรับคนที่แบบอยากวิ่งไกลๆเพราะว่า
สิบโลสิบโลฮะ แค่อยากวิ่งไกลๆ
อย่างผมเนี่ยห้าร้อยเมตรนี่คือเหนื่อยแล้ว
ซ้อมฮะ
ซ้อม
ซ้อมอย่างเดียวให้ร่างกายมันชิน แล้วก็เป็นสิงสนามซ้อมได้ไหมอ่ะ เรียกว่าต้องวิ่งสถานที่ที่ outdoor ด้วย ทั้ง indoor ด้วยในฟิตเนสด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่า การดูแลตัวเองแล้วซ้อมอย่างสม่ำเสมอ ผมว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ สำคัญที่สุดมากกว่าครับ อาหารการกิน
อ่ะสุดท้าย
ใช่ครับ
สุดท้ายอยากให้พี่เอเชิญชวนคนเข้ามาสมัครแล้วก็ร่วมกิจกรรมร่วมกันทำบุญนิดนึง
ครับผมกับงาน หกสิบห้า งาน หกสิบห้า ปีนะครับ ยู เอ็น ที นะครับ Rock and Run นะครับ ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใช่ไหมฮะ ปีหน้านะครับเนี่ยก็มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับ ได้ร่วมบุญกันด้วยนะฮะ ครอบครัวนะครับ ถ้าใครพร้อมเนี่ยพาลูกๆ พาลูกๆบุตรหลานมาได้เลยนะครับ แล้วก็ทีมงานมีอาหารการกินการดูแลความปลอดภัยเป็นอย่างดีนะฮะ แล้วที่สำคัญบัตรพันเดียวเองอะคุณได้ดูคอนเสิร์ตสองวงอะบอดี้สแลมและวงค็อกเทลนะครับ คุ้มเกินคุ้มครับ มาร่วมกิจกรรม มาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ